โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวค่อย
สวัสดีครับ
โอ้ย
พบกับเรานะครับในช่อง Family สีทับไทยนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันนะครับ ตอนนี้พวกเรากำลังจะพาพลายงามนะครับผม ไปวัดความสูงนะครับ
เอา
พลายงามจะสูงเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็อาบน้ำให้นะครับผม
บน
อย่างหล่อนะครับ เพื่อที่จะไปวัดความสูง ที่โรงพยาบาลนะครับผม อ่ะมากันเลย
โอ้ย
ตอนนี้กำลังจะมุ่งหน้าไปนะครับผม ที่โรงพยาบาล พลายงามยังไม่ทราบความสูงนะครับว่าสูงเท่าไหร่นะครับผม ก็อยากจะรู้นะครับว่าเขาสูงเท่าไหร่ วันนี้มีโอกาสก็เลย จะพาไป วัดความสูงซะหน่อยนะครับว่าเขาสูงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน อ่ะเดินไปเลยครับ ไปแล้วครับมุ่งหน้าไปแล้ว
โอ้ย
เดินมาแล้วครับพลายงามสุดหล่อ
โอ้ย จะถึงแล้ว
มามามา ไปวัดความสูงกันว่าสูงเท่าไหร่ หนุ่ม อายุสิบหกปีนะครับ หนุ่มน้อยอายุสิบหกปี
เอ้ย
จะสูงเท่าไหร่นะครับ
โอ้ย
ได้กลิ่นช้างพังนะครับช้างหลายเชือกนะครับที่เขามา ทำกิจกรรมนะครับต่อสัญญาช้างนะครับผม
เร็ว
แต่ละปีครับครับผมเลี้ยวซ้ายเข้าไป
เอ็น
ช้างเยอะก็จะมีการ ล้วงดมกลิ่นนะครับ อ่ามาแล้วครับ อ่าเดินเข้าไปเลยพลายงาม พลายงามเป็นช้างนอกโครงการนะครับผม แต่ว่าวันนี้มีโอกาสก็ เลยอยากจะพามาวัดดูความสูงของเขานะครับสัดส่วนของเขา สูงเท่าไหร่นะครับประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ เอฟ ซี ลุ้นกันว่า เขาจะมีความสูง กี่เซนติเมตรนะครับ ถ้าเทียบกับ พ่อใหญ่กับสิริมงคลนะครับผม ไปแล้วครับ ตรงนี้คือจุด ที่เราจะมา วัดความสูงนะครับของพลายงาม เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ มาแล้วครับผม ค่อยๆเดินมา เอา เอาให้ตรงๆเด้อ นั่นแหละ ฟัง ฝั่งนี้ก็ได้อะเทียบเข้าไปเลย นี่นะครับ เอาตะขอเทียบ ขึ้นอีกนิดนึง
โอ้ย ไปโอ้ย โอ้ย โอ้โห
เดินข้างหน้ามาอีก เทียบเทียบเทียบ
คิดดีๆโอ้
ไม่คิดบนคิดนึงคือคิดข้างบนนั่นน่ะ
หืม
เออนั่นแหละคิดนั่นแหละ
นี่บ่
เออได้เออนั่นเออจับไปเออจำได้ไหม อ่ะถอยออกไปสิ
ถอย
ขีดที่ขีดที่เท่าไหร่ขีดที่สาม
ถอย ใช่
อ่ะขี่ไป อ่ะ พลายงามนะครับ
โอ้
ออกจากสองเมตรห้าสิบไปสามขีดใช่ไหม
ใช่
นี่นะครับความสูงของพลายงาม
โอ้
ห้าสิบห้า สองเมตรห้าสิบห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า หกสิบห้า
ของของงานถ่ายพลายงามเท่าไหร่
สองเมตรหกสิบห้า ครับผม สองเมตรหกสิบห้าเซนเท่ากับพ่อใหญ่ สองเมตรหกสิบห้าเท่ากัน ครับ
เพราะว่าตอนตอนเดินด้วยกันมันก็เท่ากันเลยเนาะ
ฮะ
เท่ากันเลยเนาะตอนมามันเดินด้วยกันเหรอ
สองเมตรแปดสิบกี่ฟุตนะ
สองเมตรแปดสิบก็
กี่ฟุต
สองฟุต
สูง
เฮ้ยมันต้องแปะ สองเมตรแปดสิบแปดฟุตไหมได้ไหม
สิริมงคล
สามห้า
สองเมตร เจ็ดสิบห้า
เกือบเกือบทันพี่เซมแล้ว
อ่า
ใหญ่นั้นโอเคละ
ตอนนี้ก็ทราบ ความสูงแล้วนะครับ สองเมตร หกสิบห้าเซน สิริมงคลวัดไปแล้วได้ สองเมตรเจ็ดสิบห้า สูงกว่าพลายงามสิบเซน พ่อใหญ่ก็สองเมตรหกสิบห้าเท่ากันนะครับ วันนี้ลุงมาทำอะไรลุง
มาดูมาทำข่าวข่าวคุณปู่ว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
ดีขึ้นดีขึ้นทุกวัน
การกิน
ได้ออกวันไหนครับนี่
กินก็กินก็อร่อยนอนก็หลับ
กินข้าวสนุกกินข้าว
กินข้าวอร่อยกิน
มีคนโยกด้วย
มีคนโยกมีเพื่อน
ดีแล้วครับผม
เพื่อนกิน
มาพูดคุยถาม ถามข่าวกัน
ขามันมันสมดุลอ่ะขามันใหญ่ มันยาว
ครับเขาเพิ่งสิบหกปี
ใหญ่มันดูมันสมดุลมันสอดคล้องกัน นี่มันใหญ่นะเนี่ยมันยังไม่เต็มที่นี่ขามันใหญ่ดูกล้องนี้ก่อนนะ
สิบหกปีเองคุณตา สิบหกปี
ใหญ่
<laughs>
ที่ทางสวนยังไม่มองเลย
งามันยังไม่เต็มงามันยังเด็กอยู่นะ
สมเขาก็มีหางดอกแล้วเนาะ
ครับ
มันยังเด็กอยู่งามันก็ยังเล็ก
เพิ่งได้หางดอกมาอยู่ด้วย
พีดานขาวไหมพีดานสีชมพูไหม
เลยก็ปกดำมือ ลุง
โอ้อย่างนั้นโอเคแล้วไม่มีที่ไม่มีที่ติ
แม่นบอ
เพดานอะไรเนี่ย
ไม่มีตำหนิว่างั้นเถอะ
พยางขาว
เพดานขาวจะดี
ออกสีชมพู
ชมพู
สีชมพู
จะดีครับดี
จะดีจะบางเชือกเป็นยังไง
ดำ
คชลักษณ์เป็นยังไงบ้างครับคุณตาเดี๋ยวมาฟังจากคุณตานะครับผู้มีประสบการณ์
ดีเลยเข้าตำราเข้าตำราทุกส่วนหางก็โอเคหูก็ได้ปากดี อะไรก็เรียกอะไรกระตอยมันเนี่ยกระตอยมันก็ยาวปากสนิท
ครับ ไอ
งาบาน
อืม
หัวเชิดโอ้ยดูอกกว้าง ใช่โอเคแล้วเข้าตำราเยอะแล้วเข้าตำรา
เล็บได้ไหมครับเล็บ
เล็บโอเคเลยผ่านเล็บสวยเขาเรียกว่าเล็บอะไรนะเล็บขาว ขาวอะไรนะขาวลูกตาล
คุณตานะครับฟัง
ขาวลูกตาลสวยเล็บสวยเลยแก๊ปก็สวยด้วยสิแก๊ปสวยมากๆเลย
คุณตานีนะครับ
แก๊ปสนิท แก๊ปไอ้ตรงนั้นนั่นเห็นไหมเขาเรียกแก๊ปนั่นนั่นเขาเรียกอะไรแก๊ป
ตรงไหนครับแก๊บครับ
นั่นน่ะ
ไหนตรงไหนเนาะ
ตัวที่สิบเจ็ดสิบแปดแก๊ป นั่นนั่น
ไหนไหนตรงไหน
นั่นนั่นเขาเรียกแก๊ปโบราณนะ นั่นนั่นเห็นไหมตัวเล็กๆแต่มันมันตอนนี้มันไม่เล็กนะมันใหญ่ บางตัวมันเล็ก
มานาลุง อาลุง
เล็บแก๊ปเขาเรียกแก๊ปนะ
มานา
ทีนี้เดือยเดือยกี่
ไอ้ตัวกลางไงตัวกลางเออตัวข้างในอ่ะนั่นแหละ
แก๊บละ โอ
สัง้เกตสองข้างละจะมีสองข้างโอเคสิบแปดแต่มีข้างเดียวสิบเจ็ดตำราเขาไม่ให้
ไม่เอา
แต่นี่ตำราเข้าตำราเข้าตำรา
อืม
เข้าตำรา ไม่ไม่มีที่ตินะเล็บได้ ปากอะไรปีดานสีชมพู
โอ้
เอ่อหน้างวงใหญ่งวงยาวหัวเชิด อกว่างหลังอกพันกล้วย หางปัดเป่าโบราณตำราเขาว่าโอเคละเข้าตำรา
อืม
เข้าตำราปากสนิทปากกว้าง เอาจริง
ถ้าปากกว้างมันเลี้ยงง่าย
โอ้ยมันร่ำรวยอ่ะ
สาธุครับผม
ร่ำรวยเอาจริงนั่น
<laughs> ครับ
ไม่ไม่ได้อิงนิยายเรื่องจริงนั่น
ครับครับครับเชื่ออยู่ครับผม
พูดเรื่องจริง ปากกว้างถ้าปากแหลมแหลมเขาไม่ค่อยนิยมอ่ะ
อืม
เพราะมันค่านิยมมันน้อย ค่านิยมมันไม่สูงแต่โบราณนะโบราณเขาว่ากัน
ตำราคชสาร ของคุณตานีนะครับ
อ่าเข้าตำถูกตำรา
เข้าตำราเข้าตำรา
คชลักษณ์ของช้าง
หางไม่มีที่ติเลย
บันท้ายเป็นไงครับ
ท้ายสวย ท้ายสีลึงงาม นี่เงินมันยังไม่เต็มที่นะนี่มันยังเด็กอยู่อีกประมาณสักห้าปีโว้ อีกห้าปีนี่โหใครเห็นก็จิ้งจกร้อง จิ้งจกร้องเลย ใช่ใช่จิ้งจกมันร้อง จิ้งจกมันร้อง นี่จริงๆนะลึงมันยังไม่เต็มที่นะเนี่ยมันแค่แค่นี้เริ่ม
ครับผม
ถ้าลึงมันเต็มที่มันจะดูดีกว่านี้อีกเยอะ
อืม เนี่ยนะครับฟังจากคุณตานะครับ
ตำราเข้าตำราทั้งนั้นไม่มีไม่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 ออกนอกตำราอยู่ในกรอบ
พี่แซมได้ไม่ถูกตำราตรงไหนครับ
ตรงไหน
ไม่ถูกตำราตรงไหน
แซมตรงไหนนะยังนึกหาไม่ได้นะเรายังไม่ได้ดูพูดมันพูดไม่ได้
ต้องมาดู
คือเรายังไม่เห็นตัว
อืม
นี่แต่รู้ไหมว่าไม่ถูกตำราตรงไหน
ถอยไปอีกที่จิถอยไปอีก
ยังยังไม่รู้มันถูกตรงไหนเพราะยังไม่เห็นไม่เห็นชัดเจนต้องดูอย่างนี้ถึงจะรู้
ขี่ไม่ค่อยได้เลยแหละ อะไรพ่อ
ถอยไปอีก
ถ้าเราพูดปากเปล่ามันไม่ถูกแต่นี่เราดูเราดูในสายตาเราพูดตามความเป็นจริง
ถอย ยี่
สายตามันมันบ่งบอกของมันเอง
ครับผม
มันบ่งบอกของมันเอง
ครับผม
อืมมันเป็นเรื่องจริงถ้าเราพูดไปเลยมันพูดไม่ได้ มันพูดไม่ถูก
อันนี้ฟังจากคุณตานะครับผู้มากประสบการณ์นะครับ
ต้องต้องเห็นตัวจริงอย่างนี้เราถึงจะพูดได้
เมืองฝากกดติดตามฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์
สวยสวยสวยจริงๆ
ขอบคุณครับผม
ช้างนี้มันจะอยู่ประมาณ มันไม่แน่นะเก้าฟุตสิบฟุตเป็นไปได้นะไม่แน่อาจถึงสิบกว่าฟุต สิบต้นต้นอาจเป็นไปได้เพราะดูป้องขามันยาว
อืม
ถ้าป้องขามันสวยด้วยนะป้องเท้ามันสวยนะ เล็บกับป้องเท้ามันเรียบดี สวยเล็บใหญ่ เล็บขาวลูกตาล สวย
ครับผม
ขี่สนุก เบามือเบาเท้าเบาขาเบาตัว เดินสวย ในระหว่างเดินเนี่ยยกงาแล้วหางฟาดตามแกว่งไปแกว่งมาดูดูลำบากนะ
อืมแกว่งหางด้วยใช่ใช่เขาชอบแกว่งหาง
พอเดินปุ๊บงายกอย่างนี้หางก็จะไปอย่างเนี้ย
อืม
อะไรอย่างนี้
เดินเดินเหมือนช้าง
ขี่สนุกขี่ไม่ขี้เกียจ ไม่เหนื่อยแต่เจ็บเอวหน่อยนะ
เจ็บเอวใช่ใช่
เจ็บเอวหน่อยละ
ควันหนุ่มเขาไม่เจ็บมั้ง
เออหนุ่มดีหน่อยนะคนแก่ไม่ไหวแล้วปวดเอว เพราะช้างมันหัวเชิดเกินแต่มันเชิดมันก็ดีมันดูดีอะ สง่า โอ้ยขาขามันสวยจริงๆนะเนี่ย
ครับ
ขามันสวยมากเลย ขาสวยผิวเรียบ ช้างอย่างนี้มันสอนง่ายนะโบราณก็บอกมันสอนง่ายมันไม่พยศ
อืม
ผิวมันผิวมันไม่หยาบผิวเรียบ ไม่มีไม่มีอิติแล้วมันไม่มันไม่มันไม่โกงมันไม่เกเร
ครับผม
สอนง่าย
แซมก็เรียบอย่างนี้แหละคุณปู่
สอนง่าย มันบอบบางช้างบอบบาง
แซม
ใจมันบอบบาง
หนังแซมก็แบบนี้เรียบเรียบนี่แหละ
โอ้ยแต่มันหนาก็พอกัน
<laughs> พลายงามความสูง
ปกติ
สองเมตร
สองเมตรหกสิบห้า
หกสิบห้านะครับผม ส่วนสิริมงคลนั้น สองเมตรเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
ก็ สิริมงคลสูงกว่าสิบเซนนะครับ ตาม ตามเป้าเลยนะครับที่เราเคยเทียบกันนะครับผม พลายงามกับพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI นี้
พอ
ไล่กันเลยครับผมพอกันเลยนะครับ พ่อใหญ่ SRITHAPTHAI ก็ ประมาณนี้แหละครับสองเมตรหกสิบห้าเท่าๆกัน กับพลายงามเลยนะครับแต่ว่าพลายงามจะมีโอกาสสูงมาก
โอ้ยสูงกว่าทับไทยเยอะสูงกว่าเยอะ
กว่านี้ครับเพราะว่าช้างเพิ่งสิบหกปีนะครับ
ช้างมันจะอยู่ประมาณสามเมตรกว่านะครับ
คุณตาบอกว่า
จะได้สามเมตรกว่า
คุณตามั่นใจขนาดนั้นเหรอ
มั่นใจมั่นใจเลยพูดได้เต็มเต็มเลย
เดี๋ยวเรารอรอดูไปเรื่อยๆนะครับจนถึงอายุ
กล้ายืนยัน
นู่นแหละครับสามสิบปีว่า จะถึงกี่เซนติเมตรนะครับผม
ได้ได้เลยแหละอย่างน้อยสามเมตรแหละอย่างน้อย
แต่ว่า
สามเมตรก็สิบฟุตได้นะ
คุณตาบอกว่าช้างนี้ถูกลักษณะทุกอย่างเลยนะครับ
ได้ไม่ไม่มีไม่มีที่ติ
เอาหันมาอีกสิติจิหันมาอีกสิ
ไม่มีตำหนิไม่มีตำหนิคือเข้าตำรา ทุกส่วนทุกอวัยวะ
ครับผม
เข้าตำราได้เลยงาได้
อืม
หูได้หางได้ เล็บได้กระตอยงวงได้ปากสนิทปากกว้าง
ครับผม
เดินสวยหน้าอกกว้างเดินดี เดินไม่ขี้เกียจเดินคนนั่งคนบังคับก็สบายไม่หนัก อีกประมาณสักห้าปีเนี่ยโอ้ห้าปี
คุณตานะครับนี่คุณตานีนะครับ
เชื่อได้เชื่อได้พอพอพอดูได้ข้อมูล
ผู้มากประสบการณ์นะครับ
พอดูได้เล็บเขาเรียกว่าเล็บเหนียวเดินดีเล็บนี่เดินขยัน
ก็ พ่อตาพ่อตาพ่อเหมานะครับก็แต่ก่อนก็ติดตามคุณตานีนะครับใช่ไหมคุณตา
ใช่ใช่
ไปขายของหรือไปอะไรไป ทั่วไป
ก็เดินทีมงานเป็นทีมงานเมื่อก่อนก็เดินเป็นทีมงานด้วยกัน
แต่ก่อนเราไปรับจ้างให้เด็กน้อยขึ้นเนาะ
ทำมาหากินเมื่อก่อนก็เดินด้วยกัน
ครับ คุณตาเหมาก็ไปกับคุณตานะครับก่อนที่ยังไม่มีช้างนะคุณตาเนาะ
ใช่
สมัยนั้นคุณตาขี่เชือกไหนเนาะลมโชยบ่
อาลมโชยทองแดงทองแดงมันมันมันไม่ได้อย่างนี้นะตอนนี้ช้างมันได้มันไม่มีที่ตินะเนี่ย
อืม
ได้เล็บได้ทุกส่วน
คุณตาเขาจะ
ได้ปากได้เล็บได้งวงได้งาได้ผิว
เลี้ยงช้างพลายอย่างเดียวนะครับแต่ก่อนนะครับ
ผิวแล้วแล้วที่ดีมากคือพิดานสีชมพูนะมัน
อืม
มันเข้าตำรา
เพดานสีชมพู
เข้าตำราพิดานสีชมพู
อันนี้เราก็ฟังฟังไว้นะครับ เอฟซีแฟนคลับ
พิดานสีชมพูถ้าพิดานเขาเรียกว่า ลิ้นลิ้นการพิดานดำเนี่ยมันก็ออกนอกตำราหน่อยหนึ่งแต่นี่ไม่มีไม่มีลิ้นการไม่มีลิ้นดำ มันก็
นี่นะครับคุณตาว่าช้าง
มันพอได้แต่มันก็ไม่ไม่ไม่เต็มร้อยอันนี้มัน
ช้างที่มี โคนหางอย่างนี้บอกคุณตาเอ้า
โคนหางใหญ่โคนหางก็เรียกว่าโคนหางโคนหางแย้
ตรงนี้บอกครับเอ้า
ใช่ใช่โคนหางใช่ใช่ปิด
นี่ใช่ไหม เราจะหุ้มทรัพย์บ่หุ้มเงินหุ้มทองบ่
ปิดทวาร คุมเงินคุ้มทองมันมันเงินไม่รั่วไหล
โอ้เอ้า
ลึงใหญ่ด้วยนะเนี่ยช้างลึงใหญ่
ลึงใหญ่
เป็นพ่อพันธุ์ได้งามเลยพ่อพันธุ์
ครับผม
ไข่ก็ดำไข่ดำนี่มันจะเป็นพ่อพันธุ์ดีมากเลย
ขา ขา ขาก็ได้บ่
ขาได้อ้วน ป้องขายาวเล็บสนิท ไม่มีที่ติผิวดีผิวเรียบ
อืม
ไม่โกง
หางก็เผือกเลยเนาะ
หางเผือกหางเผือกดีราคาได้ขายได้ดีราคาสูง
ครับผม
ทำแหวน ไข่ดำไข่ดำหัวหัวไม่บานเป็นพ่อพันธุ์ได้ดีถ้าหัวบานไม่ค่อยนั่นนะ
อืม
ไข่ดำอย่าให้ไข่มัน
อืม
ไข่เรียวๆอ่ะ ดี เป็นพ่อพันธุ์ได้ดี
รับชมรับฟังกันนะครับเป็นความรู้เพื่อศึกษานะครับผมวันนี้
อ่าเป็นเป็นข้อมูลเบื้องต้นแหละอย่างน้อยก็ได้ข้อมูลเบื้องต้นนะ
คุณตาก็ คุณตาก็
ผิวเรียบไม่โกงผิวผิวบอบบางสอนง่าย
แนะนำลักษณะนะครับของ
ลักษณะช้างดี
ช้างพลายนะครับ
อ่า
พลายงามนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ
เรา
สัดส่วนไม่มีตำหนิเลยนะครับ
ลึงลึงกว้างช้างลึงกว้างดี
ครับ เอาฟูจิหันมาปิดคลิปเร็ว
เบน
ลึงกว้างลึงใหญ่
ครับผมวันนี้เราก็พาพลายงามมาวัดความสูงนะครับสองเมตร
สองเมตรหกสิบห้าเซน
หกสิบห้าเซนนะครับ สองเมตรหกสิบห้าเซนเกือบสองเมตรเจ็ดสิบนะครับผมเราก็มาลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะสูงเท่าไหร่นะครับ
ได้แล้วสามเมตรเกินนู้นนะเต็มที่
โอเคครับสำหรับคลิปนี้คุณตาอวยพรอวยชัยให้ เอฟ ซี นะครับ
ครับขอบคุณครับขอให้
ครับผม
เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขครับ
ครับ
เอ่อไม่เจ็บไม่จนขอให้รวยๆยิ่งขึ้นไปนะครับ
ครับผม
นะมีความสุขมากๆนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ได้รับความเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับผม
มีความสุขยิ่งๆนะครับหายทุกข์หายโศกหายโรคหายไปครับไปไหนมาไหนก็มีคุณพระปกปักปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ
ครับ
ครับ
สาธุครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ให้พลายงามนะครับกล่าวขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมสวยๆงามๆนะครับเอาฟูจิ
บน
ขอบคุณครับเร็วฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
เสียง
โอ้ย
กด subscribe เราด้วยนะครับผม
สูง เสียงเสียงเร็ว
ในช่อง Family สีทับไทยครับขอบคุณครับสวัสดีครับพลายงามให้โชคแล้วครับผมเงินไหลนองทองไหลมาครับโอ้สาธุสาธุสาธุ